สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนเนี่ยออกแบบแบนเนอร์กันนะครับ โดยแบนเนอร์ที่ผมพูดถึงนี่คือแบนเนอร์ใน Facebook นะครับผม โอเคก่อนอื่นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โดยแบนเนอร์ใน Facebook เนี่ยเราจะกำหนดขนาดที่ ความกว้างที่1 1920 1920ครับเอ้ย1920แล้วก็ ความยาวเอ้ยความสูงเนี่ย จะอยู่ที่1080นะครับ นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับ เราเป็นหนึ่ง R มันก็จะประมาณนี้ อันนี้คือความกว้างของปก Facebook เรานะครับ โอเค ในก่อนอื่นเลยเนี่ย วิธีการออกแบบเนี่ยผมเคยพูดหลายรอบนะก็คือการหา ref นะครับผม ต้องไปหา ref มาเราอยากได้แบบไหนนะครับ พาไปดูร้านไหนดี ร้านนี้ ไหม ไม่ดี ร้านนี้ก็ได้แต่ว่า มันยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ อันนี้มันก็ออกเป็นงานวาดรูปกันไป เอาร้านไหนดี นี่ ร้านเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ อยากได้แบบประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่ามันทำยังไงนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องกำหนดโทนสีก่อนนะครับที่ผมเคยบอกไปหลายรอบนะครับ กำหนดโทนสีคลิปแล้วเอาสีฟ้าแล้วใช่ไหมครับ คลิปนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีอื่นมาครับ สี เหลืองไปยังวะ ไม่รู้เอาสีเหลืองแหละ เป็นสีเหลืองกับเหลืองทองแบบนี้นะครับ โอเค เราก็ได้พื้นหลังมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต่อไปเนี่ยเรามาตกแต่งพื้นหลังกันต่อด้วย brush นั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่าผมใช้ brush หลายรอบมากเลยนะ ในการตกแต่งพื้นหลังแทบจะทุกงานเลยนะครับ เพราะว่า อยากให้พื้นหลังมันดูมีดีเทลมากขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ ตกแต่งต่อครับ เอาสีส้มหน่อยสิ สีส้ม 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 ประมาณนี้ไหม แล้วก็อาจจะเพิ่มสีเหลือง สว่างตรงนี้นิดนึงนะครับ สีเหลืองสว่างนี้ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ผมจะใส่เป็น ตัว Pixelate นะครับ ฮึบ เดี๋ยวจะกำหนดนี่ก่อน วางไว้ก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ฟิลเตอร์ผม Pixelate Mosaic นะครับ โอเค เห็นป่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ผมว่า อันนี้ผมทำสวยป่ะ พื้นหลังเฉยๆ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาใส่เอฟเฟกต์กันต่อนะครับ TFX ในพื้นหลังเนาะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเอาเอฟเฟกต์จากตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็น ไฟล์ PSD ที่เราใช้ประจำเนาะ เอาเป็นเอฟเฟกต์อันไหนดี นี่ อันนี้ อันนี้ เอ้ย อันไหนวะ นี่อันนี้ครับ นี่เราใช้ ผมใช้บ่อยแต่ว่าผม ในคอร์สนี้ผมยังไม่ได้เอามาใช้เลยนะ มันก็จะคล้ายกับไอ้ที่ผมได้ใช้คราวที่แล้วครับ แต่ว่านี่มัน ใหญ่มันกว้างกว่านะครับ มันครอบคลุมทั้งหน้าเลย ปรับเป็นสีเหลืองแบบอย่างนี้แล้วกัน โอเค เรียบผม แล้วก็ ต่อมาดูซิเขาเขียนว่าอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของมาสคอตนะครับ โดยผมเนี่ยที่ไม่มีมาสคอตผมจะไม่สนใจเนาะ อาจจะใส่เป็นรูปอื่นไปก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนว่า Lin Mock Shop ประมาณนี้ โอเค ชื่อร้านอยู่ด้านบนนะครับ จัดไปครับ สมมติร้านชื่อว่าไลบักนะ ไม่สมมติหรอก มันคือร้านผมเองนะครับ ไลบัก โอเค เนื่องจากผมไม่มีมาสคอตผมจะเอาเป็นตรงกลาง ไว้ตรงกลางแล้วกันนะครับ ปรับสเกลก็คือความเอียงนี้ ให้มันเอียงหน่อยครับ ไลบัก แล้วก็ อันนี้นะครับ สีขาวแล้วกัน โอเค อาจจะกำหนด เฮ้ย ผมค่อยกัน ผมกำหนดทางด้านของตัวองค์ประกอบหลักไปก่อนครับ ไลบัก บริการ การกด game pass รวดเร็วดังแสง ประมาณนี้ โอเค อันนี้สังเกตได้ว่ามันดูแปลกๆหน่อย เพราะว่า มันดูเหมือนไม่ค่อยตรงกลางเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยเพิ่มทีหลังเนาะ โอเค ค่อยแก้ไขทีหลัง เรามาแก้ไขนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ผมจะใส่เป็นพื้นหลังให้ ไอ้ drop shadow ให้มันนะครับ ผมว่างานนี้ไม่จำเป็นต้องมี stroke ก็ได้นะ เอ๊ะ หรือมีดีวะ มี หน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ ว่ามีหน่อย มันจะดูแปลกๆหรือเปล่า เพราะ stroke สีเหลืองนี่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยใส่กันนะ แต่ให้ใส่มันก็ใส่ได้นะครับ โอเค งั้นก็ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ เพิ่ม inner shadow สีเหลืองนิดนึงนะครับ โอเค มาดูมิติมากขึ้น โอเค ประมาณนี้ แล้วก็บริการกด game pass ตรงนี้ผมจะเอาเป็นสีเหลือง อย่างนี้นะฮะ stroke สีขาวได้ไหม โอเค เพิ่ม drop shadow ให้มันหน่อย เอาสีนี้ไปเลย เอาประมาณนี้ครับผม แล้วก็ผมจะตกแต่งด้านบนหน่อยนะ ด้านส่วนด้านบนนะตกแต่งมาหน่อย สีส้มเข้มเลย อาจจะลดนิดนึงนะครับมันใหญ่ไปหน่อย โอเคแต่งบนโอเค ฮะ ประมาณนี้ได้อยู่ นิดนึงนิดนึง โอเคครับผมเรียบร้อย ในการกด game pass รวดเร็วดังแสงโอเค ตรงนี้ผมจะเอาเป็นสีดำแล้วกันแล้วก็สีเหลืองเข้มๆนะครับ สีประมาณนี้โอเคสีประมาณนี้ได้อยู่ ขอบสีเหลืองครับขอบ สีเหลือง ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ โอเค ผมว่ามันดูแปลกๆไปหน่อย อาจจะมันดูอาจจะยังน่าดึงดูดไม่พอนะครับ ผมรวมกลุ่มอันนี้ก่อนแล้วก็ปรับสโตรกให้มันหน่อย รวมกลุ่มแล้วก็ปรับสโตรกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเทคนิคนะครับ จริงๆเทคนิคแบบนี้เนี่ยไปเรียนรู้เองก็ได้นะ ไปลองใช้ดูอยู่ที่แบบ ความครีเอทีฟของเรานะครับ โอเค ไอ้รวดเร็วอย่างแสงผมก็จะเอาเป็นสโตรกเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งเนาะ โอเค ประมาณนี้ ผมว่ามันใหญ่ไปหน่อย แล้วผมก็สร้างเชฟมาตัวหนึ่งนะครับ เขียนเป็นชื่อร้านด้านล่าง ไม่เขียนชื่อร้านเขียนเป็นเวลาเปิดปิดแล้วกันนะครับ ปรับไซส์ลงหน่อย โอเค มันออกเป็นสีแบบ ออกโทนเป็นสี ผมว่าเป็นสีส้มๆมากกว่าแล้วนะ เหลืองหน่อย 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 โอเค ไซส์ สี gradient แล้วกันนะครับ สี gradient สีเดียวกับพื้นหลังนะ โอเค ประมาณนี้ แล้วผมว่าปรับ stroke เป็นสีขาวดีกว่า โอเค ประมาณนี้ผม แล้วก็ พิมพ์ไปว่า เปิดเวลา 10.00 ถึง 20.00 โอเค เปิดร้าน 10 ชั่วโมงพอนะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็สีขาว สีส้มแล้วกัน สีส้มอีกละ สีส้มจะเยอะเกิน ร้านโทนสีส้มมันเนี่ย ใช้อย่างเยอะเลย คุณดูผมต้องถามใคร ถามตัวเองครับพี่ ใช้เยอะขนาดนี้ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวตกแต่งเข้าสู่ขั้นตอนการใส่ GFX กันต่อนะครับ ใส่เป็นตัวนี้กัน อันนี้ด้วยความที่เราไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรเยอะนะ เพราะว่าเราไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยร้านหลายร้านก็จะมีพวกแบบGFR พวกแบบอะไรวะ มัสคอต อะไรพวกเนี้ยใส่ได้นะ เราไม่มีเรา ร้านก็จอกก็ง่อยนะครับ ร้านยังใหม่อยู่ โอเค ประมาณนี้ มันโทนสีส้มจริงๆนะเนี่ย นี่สีส้มอะ จริงๆถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับผม เพราะว่ามันคือโทนสี ข้างๆกันนะครับ เป็นโทนเดียวกัน โทนเหลืองๆส้มๆเนี่ย แดงๆเนี่ย โทนเดียวกัน โทนสีสว่าง สีอุ่นนะครับ โอเค ผมถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ผม แต่ว่า ผมบ่นเฉยๆ ขี้บ่นนะครับ ผมก็ใส่ให้เต็มไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ใส่อะไรเพิ่มดี ใส่นี่แล้วกัน อันนี้อีกแหละ จะเห็นได้ว่าตัวนี้ใช้บ่อยมากเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ผมว่ามันใส่แล้วมันดูลงตัวกับทุกองค์ประกอบอะ ทุกองค์ประกอบนะครับ ทุกองค์ประกอบ โอเค ประมาณนี้ เอาว่านี่ปรับเป็นสีขาว โอเค ดีละ ดูดีครับ ดูดี เอาลบหน่อยซิ ลบหน่อยซิไหนมันเกินเยอะเกินไปนะ ลบหน่อย ไม่ต้องลบเยอะนะ เพราะว่าทางด้านของตัว brush ของเรามันกลบไปหมดแล้วนะครับ อาจจะใส่เป็นฟิลเตอร์ เบลอไป เบลอน้อยลงหน่อย ประมาณนี้ ลงตัว ก็ประมาณนี้แหละครับผม การออกแบบแบนเนอร์นะ แค่นี้เนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าคุณอยากมีคุณมีมาสคอตเนี่ยมาใส่เนี่ย คุณก็แค่ย้ายอันเนี้ยไปด้านหลัง ไปด้านขวานะครับ ผมไม่ดู เนี่ยก็แค่ย้ายมาแค่เนี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะเอานี้หลบหน่อย นี่ก็ย้ายมาหลังลงมาหน่อยครับ พี่ลงมาหน่อยพี่ ประมาณนี้ ย้ายมาด้านหลังเนี้ย เรามีมาสคอตแล้วก็มาใส่นะ แต่ผมไม่มีเนาะ ก็คลิปการออกแบบแบนเนอร์ก็มีเท่านี้แหละครับผม ไม่มีอะไรมากเนาะ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ